สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมโอ้ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ใน Game Supreme Commander นะครับ วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการ เขาเรียกว่าคนทักมานะครับ เกมนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเพื่อนนะฮะ นั่นนี้ฮะคนนี้แหละฮะ <laughs> แบงค์ธนพัฒน์นะซื้อ Game ให้ผมฮะมาเล่นนะฮะผมก็เล่นซะคุ้มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมา ล้มบอทนะฮะล้มบอทระดับ hard นะครับ ประมาณกี่นาทีประมาณไม่เกิน10 นาทีนะฮะล้มได้ครับบอท hard นะฮะโอเคครับ ทำการบอท hard ขึ้นมาครับ faction อะไรก็ได้เรื่องของมันฮะ นี่ฮะเอา map ไหนก็ได้ผมล้มได้หมดครับ map นี้แล้วกันนะ เอา map นี้ดีกว่านะฮะ คิดหนักนะครับ เอาเป็นว่า ผมล้มมันด้วย map นี้แล้วกันนะครับ น่าจะโอเคอยู่นะครับ run ไปแล้วฮะ นะฮะ เริ่มแรกนะให้เราสร้าง นี่ครับ ไอเขาเรียกว่าอะไรที่ขุดทรัพยากรนะฮะ ประมาณสัก5 อัน เพียงพอนะครับ ต้องเสร็จให้สร้าง Air Fac นะฮะ นะฮะสร้าง Air Fac เสร็จนะฮะ เอาไปสร้างมัดเอาไปสร้าง Energy สัก3 อันพอฮะ แล้วก็สร้าง fighter อีก1ลำครับ จบ Game ไวมากนะเล่นกับบอท hard เนี่ย วิจัยเลยฮะวิจัยด้านอากาศนะไม่ต้องวิจัยอย่างอื่นฮะ โอเคครับแล้วที่นี่ครับให้กดเป็น bomber ฮะแล้วก็กดรีอันนี้ฮะมันจะทำการแบบสร้างอย่างรวดเร็วไม่ใช่สร้างรวดเร็ว มันจะทำให้แบบสร้างวนไปวนมาฮะ แล้วเราก็ให้ commander เราไม่ commander ไปไหน commander เราคลิกขวาตรงนี้ไว้ฮะมันจะพ่นใช้แรงสีทำให้ผลิตเร็วขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ส่งเอายานกูให้ไปไหนอ๋อเนี่ย fighter ของเรานะฮะ เอา fighter เราไปสำรวจก่อนนะว่า commander มันอยู่ไหนนะฮะ สำรวจ นี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะเอาก็สร้างนี้ต่อเลยฮะวิจัยฮะ มันเริ่มบุกแล้วครับ นี่ฮะโอ้สร้างเร็วครับพวกบอท hard เนี่ย เฮ้ย commander ไม่อยู่ไหนอ๋อนี่ฮะ commander มันอยู่ เราเครื่องบินกลับมาก่อนฮะก่อนที่จะโดนยิงร่วงนะฮะ ระหว่างนี้โดนโจมตีนะฮะโดนโจมตีแน่นอนนะฮะ ก็สร้างพวกนี้ไว้หน่อยนะฮะ โอเคครับ เอาเครื่องบิน bomber มากันไว้ก่อนนะฮะ พอเมื่อกี้ผมเห็นมันเริ่มส่ง จานมาแล้ว ตั้งนี้เสร็จเอามานี่ มากกว่า2ตัวได้มากกว่า1ตัวได้นะครับเห็นไหมครับมันจะเร็วขึ้น นะครับ มันมาแล้ว3ตัวเห็นไหม นี่เดี๋ยวผมก็สร้างป้อมปืนไว้ด้วย ไม่มีตังค์ฮะ เนี่ยเราได้นี่ฮะเฮลิคอปเตอร์ฮะ แล้วก็เปลี่ยนจาก bomber เป็น gunship นะฮะ โอเคครับเรามารวมไว้แถวนี้ก่อน เราก็สร้าง air fac อีกที่หนึ่งฮะ bomber ไม่ค่อยน่าเอาไปบุกเท่าไหร่นะฮะเพราะมันเวลามันจะโจมตีด้านล่างมันจะทิ้งระเบิดลงแล้วมันจะเป็นเจ็ตนะฮะขับไปขับมาบินไปบินมาแต่ถ้าเกิดเป็น gunship นี่มันจะแบบ บินลอยอยู่แล้วก็ ยิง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 นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็เอามาฮิวนี่ฮะ อีก2อันกำลังดีครับ โอเคครับแค่นี้เราก็ รอมันสร้างตรงนี้อย่างเดียวนะฮะ นี่ก็ซ่อมไปฮะ ก็มี bomber คอยคุ้มกันอยู่ และเจ็ต ก็เตรียมตัวไปสอดแนมอีกรอบนะฮะ โอเคครับ เอาสัก10ลำก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยบุก10ลำนะฮะเอาไปบุกครับชุดแรกต้องบุกอย่างต่ำ2ชุดนะฮะ แล้วก็รอให้มันผลิตไปครับ พวกนี้ก็บุกมาโอ้เยอะเลย ไม่เป็นไรครับเราไม่แคร์ฮะ นี่นะ เราก็อัพตรงพวกด้านล่างล่างนะฮะ ไม่ต้องไปสนอย่างอื่นละ เอานี้ไปดูหน่อยว่า commander มันอยู่ไหน วิธีนี้ผมว่าใช้กับพวกเผ่า สีฟ้าเนี่ยเหมาะที่สุดชิบหายแล้วคอมเอาอยู่นั่นนะฮะ เจอแล้วครับผมรู้แล้วครับ commander อยู่ไหนฮะ โอ้แต่มันมี anti-air เยอะมากเมื่อกี้ anti-air เยอะมาก มันจะแก่งไปแล้ว ครับยิงไปครับ โอ้โหแม่งมี barrier ด้วย คือการสู้กับบอท hard อะเราต้องเน้นที่ ชิบหายแม่งบุกเข้ามาแล้วฮะ กูจะกันได้ไหมเนี่ย เยอะเลยครับ โอ้บอทลดไปนิดเดียวเองฮะ ตั้งต่อไปเรื่อยๆฮะ ว่าการหนักว่ะ แม่งเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ว่าเอาอันนี้ไปกันไว้ก่อนดีกว่า ยิง anti-air แม่งก่อน โอเคครับแล้วก็ เอา15ลำนี้ไปได้เลยฮะ ต้องรีบนะฮะ เกมไวเกมไว ทั้งได้ถูกขึ้นสร้างเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวเอามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่มันจะเข้าไปบุกถึงบ้านนะฮะ
Commander under attack.
เดี๋ยว Commander under attack ได้ไงเนี่ย เฮ้ยมึงเข้าบุกได้ไงเนี่ย มันบุกมาตอนไหนวะเนี่ย โอเคนะฮะ บุกไปเลยฮะ สู้บอทฮาร์ดจะลำบากหน่อยฮะแม่งเยอะจริงๆผมเอาไปบุกละ สภาพอย่างนี้จะไม่ไหวเอาแล้วเนี่ย โอ้โหเลือดมันเต็มแล้วครับ มาเรายิงอีกฮะ วิจัยครับพอ6ปุ๊บ อัพนี่นะฮะ เกาะเราจะเยอะขึ้นนะฮะ ครับ เจาะมันเข้าไปฮะ ตอนนี้ลำบากมากนะฮะ มันถล่มนี้เราเละหมดเลยวะ
Destroy.
ชนะแล้วครับ โอเคครับ เนี่ยชนะครับรวดเร็วมาก คิวเราจะน้อยกว่าเอ้ยเยอะกว่าเสือกเยอะกว่าเฉย นะฮะ โอเคอยู่นะฮะ วิธีนี้สามารถใช้กับคนได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าคุณอยากรีบจบนะฮะถ้าอยากมันแบบเล่นยาวๆก็เล่นได้นะฮะ เหี้ยแม่ง <laughs> โอเคครับบ๊ายบายฮะ ไว้เจอกัน Clip หน้านะฮะ ชอบก็กด Subscribe กดไลค์นะฮะครับ